ค่ะ
ได้ถามได้
ถามได้อยู่เนาะค่ะ ปู่ตัวละแสนเนาะค่ะ FC เพราะว่า
แม่น เขามาเบิ่งหลายบ่ล่ะ
ปู่สิเดินทาง
อืม
หลายครับปู่คนปู่หลายหลายครับ
จ้า
อืม
ยินข่าวว่าปู่สิไปอินเดียเนาะ
ครับผม
แม่นเดินทางไปจั่งใดก็สิไปอยู่อินเดียก็จะได้คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ว่า
จ้าแต่ว่าเบอร์โทรปู่นี่
เออได้
add ไลน์ได้แม่นบ่จ้า
เออ ได้อยู่แต่
อืม
เดี๋ยวสิส่ง ID LINE ไปให้ได้บ่
ได้ครับปู่ครับ
ค่ะเพื่อ FC เพิ่นอยากถามส่วนตัวนะคะเพิ่นอยากโทรหาจังซี่นะปู่
เออส่ง ID ได้ ได้
เพื่อผู้มีผู้อยากร่วมบุญเนาะ
อืม
ส่งค่าน้ำมันค่ารถ
ได้เบิดดีเบิดดีเบิด ละบาดนี้
เลข
ฮะ
เลขปู่นี่คือชุด24หางนะครับ
เออ
แล้ว
ใช่ใช่
แล้วมาเข้าไอชุดที่ปู่เน้น9หางนั่นนะปู่เนาะ
สี่หาง
เน้น
เออสี่หาง
เออปู่เน้น
เน้นเก้าหางแล้วก็เน้นสี่หาง
เออสี่หางเน้นๆ
ใช่ครับ
เอ้า
ได้เลย
สี่หางได้ให้เขาไปไหมล่ะ
ให้ปู่เนี่ย
ให้ครับปู่ให้ครับ
เอ๊ะคนก็
อืมนี่
โอ้รวยรวยกันทั่วเมือง
อืม
อืมมันย้อน
รวยกันทั่วเมืองเออ
อืม
กลับหัว
รวยกัน เดี๋ยวปู่จะส่ง ID ไลน์ให้เด้อ
กลับหัวบ่
ได้ครับปู่ครับ
มาเมื่อคืนบนรถก็โอ้ก็นิมิตดีอยู่นะ
โอ้บนรถก็นิมิตเหรอครับปู่
เออนิมิตรถนั่งรถทัวร์เอนนอนมา
ครับ
จ้า
นอนมาเมื่อคืนมารถทัวร์ไม่เคยนั่งรถทัวร์นะร่วม20 ปีแล้ว
ครับผม
โอ
เลย้ลองนั่งรถทัวร์เย็นๆมา เตรียมหรือยัง
ครับผม
เตรียมไปนะ
จ้าเตรียมจดแล้วจ้าปู่
อ่า เออเออเตรียมจดเด้อ
ครับ
ค่ะ
บนนี่มัน เอาล่างไปนะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยครับปู่ครับ
เอออะไรอะไร
ค่ะเอาปู่ว่างแล้ว
เอา ครับผมปู่นี่เป็นนิมิตหรือว่าสูตรครับผม
โอ้เอาทั้ง
ครับ
นิมิตทั้งนิมิตทั้งศูนย์นะ
โอ้เอาสูตร 24หางก่อนใช่ไหมครับปู่
อืม
เออคือเอานิมิต
อ๋อนิมิต
เอา
สองสองสองกับแปด เด่น เด่นสองกับแปดนะ
บนหรือล่างครับ
วิ่ง2 กับ
อ่า
8
เน้นวิ่ง วิ่งสองกับแปดแปด สองนี่ เด่นมาก
ครับ
แปดรองนะ
บนล่างเหรอครับปู่
ใช่คือแต่แน่ๆล่างนั่นแหละแต่เราต้องควบบนไว้ด้วยนะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
เออควบบนไว้ เราก็ จะมี แปดชุดแปดชุดนะ
80เหรอครับปู่
แปดชุด
8 ชุด
อ๋อ 8ชุด
อืม
เออแปดชุดก็เก้าเก้าเก้ามี
ค่ะ
เก้าชุดนะ
ครับ
จ้าจ้า
เก้าชุดก็มี 21
21ครับปู่
อืม
23
เขียนตัวหน่อยค่ะ
23มันเยอะ <laughs> ครับ
24
24
25
25
27
27
28
28
08
08
68
68
98
98
คือนี้ชุดเด่นนะ
อันนี้คือชุดเด่นเหรอครับปู่
ค่ะ
คือเก้าชุดเก้าชุดนี่คือชุดเด่นแล้วก็มันจะมีชุดไอเด่นสี่ตัว
ครับ
25
25
27
27
28
28
24
24
ใช่ คือ
อืม
25 27 28 24
ครับ
ชุดเด่น
คือชุดเด่นในเก้าชุดนะ
ค่ะ
ครับ
ชุดเด่นในเก้าชุดเอาชุดประกอบ 01
ชุดประกอบนี่คือตัวรองเหรอครับปู่
ลองในรวม24ชุดกับอีกเก้าชุดที่ว่าเนี่ย
อ๋อเป็นชุดรองนะครับปู่มีตัวไหนบ้างครับ
01
01
03
03
03
ครับ
01 03 04
04
05
05
07
07
08
08
61
61
63
63
64
64
65
65
67
67
68
68
แล้วก็เขียนให้เต็มเลยนะ21 23
21 23
24 25
เอามันเอาเต็มเลยเหรอครับปู่
นั่นมีอยู่แล้วอันไม่ต้องเขียน
ไม่ คือถ้างั้นพวกที่ว่า2 2 1 2 3 2 4นี่เรามีแล้วนะเราไม่
เอา
มีแล้วค่ะ
ต้องเอานะ
ครับเรามีแล้วครับปู่ครับชุดหลัก
จ้ะ
เออเอา91
91
93
93
94
94
95
95
97
97
แล้วก็นับลองนับดูที่มีเท่าไหร่
14 12 12 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26ตัวครับปู่
26ตัวค่ะปู่26คู่
26คู่ครับ
ค่ะ
โอ้ ไม่ใช่นะ
มันมีซ้ำกัน
มันเกินเหรอคะปู่
ฮะ ซ้ำตัวไหน
มันไม่มีซ้ำนะครับ มี 68ซ้ำครับปู่68
นะ อ๋อ6
68นะ
ถ้า68ซ้ำก็ขีดออก
ครับผม
กับตัวไหน
08
กับ08ซ้ำครับ
ซ้ำก็ขีดออก
โอเคครบแล้วครับปู่24หาง
ลอกใหม่ไหม
ใช่ใช่ คือ
ได้
24หางนี่ที่ว่า 21 23 24 25 27 28
ครับ
08 08 68 98นี่คือตัวเด่นนะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเด่นแล้วก็ปีกย่อยลงมาเด่นมากๆอีกคือ 24 25 27 28
อืม โอ้ครับผม
เด่นที่เหมือนให้วันนั้นที่มันมีสี่ชุดนะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ ไอดีนี่ส่งทางไลน์ให้แล้วนะ
ได้ครับปู่ครับ
ค่ะ
ส่งทางไลน์แล้ว ก็นั้นเลยแล้วก็ใคร สนใจก็บอกว่า ตอนนี้ปู่รอ ขึ้นเครื่อง
โอ้ครับผม
อยู่สุวรรณภูมิอยู่
ครับ
ก็นั่งรถมาก็นิมิต
ค่ะ
ดีอยู่นะ นิมิตดีเหมือนนิมิตเห็นพระเจ้าอยู่หัวเห็นไหม
ครับผม
ว่า หวยมาล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
แต่แน่ๆ สองนี่
เอาไง
เปอร์เซ็นต์มา
อันนี้คนละหน้าไหม
บนล่าง
เป็น
มาบนล่างนี่ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะสองนะ
ครับ
แล้วก็แปดนี่คือตัวรอง
8คือตัวรองนะปู่เนาะ
เอาสูตรของกัน
ใช่แปดคือตัวรอง
อันนี้เฮ็ดหนาหนึ่ง
อันนั้นเลยนะแล้วก็
ครับผมครับ
ไอดีก็นั้นให้เขาเลยหรือใครเนี่ยก็เขาอยากได้เบอร์ก็ให้เขาไป
อ๋อได้ครับปู่ครับ
ให้เขาโทรมาคุยมาอะไรก่อน
จ้าจ้า
6 ทุ่มก่อนที่ปู่จะบิน
ครับ
ก็
จ้าจ้า
ตี 2นะ
ได้ครับปู่ครับ
จ้าเดี๋ยวจะให้เบอร์ปู่จ้า
เจริญพรนะ
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นชุดเน้นของหลวงปู่นะครับ FC ครับพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับก่อนที่ท่านจะเดินทางไปอินเดียนะครับนี่เป็นชุดเน้นก่อนนะครับผมเน้นล่างนะครับบนหน่อยนะสิครับส่วนวงกลมคือเน้นเปรตนะครับ24หางนี่สิครับผมพิจารณาในการรับชมนะครับช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมพระธุดงค์ตัวละแสนนะครับอันนี้เป็นชุดเต็มนะฮะชุดรองนะครับชุดรองของหลวงปู่เนาะครับเอาที่พ่อแม่พี่น้องชอบนะครับผม FC ทางบ้านชอบนะครับเป็นชุด24หางแล้วก็มีชุดเน้นชุดวงกลมให้ด้วยนะครับบางท่านอาจบอกว่ามีหลายหางมีเยอะจังเลย เอาตัวที่เราชอบนะครับ FC ครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ